นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์ภายหลังฝ่ายค้านขีดเส้นอายุของรัฐบาลสิ้นสุดในเดือนสิงหาคมว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์มีหน้าที่ทำงานร่วมกับรัฐบาลให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งส่วนเรื่องการตรวจสอบเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านซึ่งการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเป็นวิถีทางประชาธิปไตยปกติที่ทำกันทั่วโลกไม่ใช่เรื่องใหม่หรือเรื่องแปลกแต่ที่สำคัญคือขอให้รัฐบาลมีผลงานและบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตซึ่งนำพาให้รัฐบาลรอดได้และพรรคประชาธิปัตย์ยึดถือหลักการดังกล่าว เมื่อถามว่าเรื่องระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นปัญหาในอนาคตหรือไม่นายจุรินทร์กล่าวว่าเรื่องนี้ตนตอบไม่ได้เพราะสุดท้ายต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ให้คำตอบส่วนใครจะยื่นอย่างไรนั้นต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงและศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้บอกว่า8ปีนี้คือเมื่อไหร่อย่างไร